Craft and don't break any block.
ห้าม craft ห้ามตีอะไรทั้งนั้น
ห้ามตีบล็อกอะ
อ่ะฮะ
Yes.
โอ เค
Can you see me? If not
มึงสามารถมึงมองเห็นกูไหม
เราเห็นก็เคยโอเค เราปรับหมดแล้ว อันนี้
โอเค
tutorial room โอเค จะมาเล่นระดับไหน
normal ดีกว่าไหม
โอเค กูคงไม่เอา hard
เอา normal ก็พอแล้ว ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Xcrosz Cast นะครับผมอยู่ผม xcrosz นะตอนนี้เราก็อยู่กับ Psycho Crazy นั่นเอง
อีสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Adventure Map ที่ชื่อว่า
Wrath of the Fallen
Wrath of the Fallen นั่นเองนะครับผมก็ไซโกะแนะนำมาให้เล่นแล้วก็อยากจะ cast กันหน่อยนะ ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft กันเท่าไหร่ก็ Boss Fight เอ้า เขาบอกจะไปทุบ
อ้าว อ้าวเหรอ
เกลียดจริงเลย Boss Fight Dummy Tutorial Test Tutorial Test อ๋อ เป็นการสู้กับบอสตัวนั้นครับ เพื่ออะไรนะซ้อมก่อน เฮ้ย รีบกดไปไหนแล้ว แล้วเราเอาอะไรสู้มันอ่ะทีเนี้ย
มือ
หมัดแยบ หมัดแยบ แยบตรง แยบตรง นี่คือที่มาของคำว่าต่อยอัด turnbuckle นั่นเอง
ได้อะไรมาเนี่ย
อะไรอะได้อะไรมา มันคืออะไรวะ
ได้ซีดี
กล่องเพลงเหรอ
when you มันได้ซีดี มา when
When you kill a boss it will drop a music
if you drop a music disc
ถ้าเกิดฆ่าบอสแล้วมันจะ
that you need
drop แผ่นเพลงแผ่นเสียงใช่ไหม
อ่าฮะ
เสียงอะไรวะ
คือมันจะให้แผ่นเสียงมา เราต้องเอาแผ่นเสียงไปเปิดไง ถ้าเราฆ่าบอสได้อะ
อ๋อ
ดูดิ
โอ้โหเสียง
เฮียแมงล้ำว่ะ
ใช้ได้ว่ะ
ไอ้อันนี้อะไรวะ
จบการฝึกสอนนี่ครับ
Warning very strong ไอ้เฮียซอมบี้พิกใส่เกราะเพชร
ยัดเค นี่บอสปะเนี่ย แล้วจะสู้กับมันยังไงวะเนี่ย ถ้าเกิดได้เจอสักวันหนึ่งเนี่ย เสียงเพลงไม่โคตร epic เลยว่ะ <laughs> ปะพร้อมยัง
เดียนเสร็จ
ก็ที่ผ่านมาที่เราเดินผ่านมาก็เป็นการฝึกซ้อมของพวกเราเนี่ย เฮ้ย ข้างในมีอะไรอ่ะ หนังสือหนึ่งเล่มแต่กดเก็บของเลย พร้อมยังจะได้กดปุ่มแล้ว
เดี๋ยวขออ่านแป๊บ
ข้างในมันเขียนว่าอะไรเอ่ย เพลงใช้ได้ครับ เราอารมณ์มาก เราอารมณ์ เอ้ยมาเด้ มันเขียนว่าอะไรบ้าง
หัว10หน้าอ่านแป๊บ
10หน้าเหรอ ไม่ต้องอ่านแล้ว
ไม่อ่านช่างแม่ง
ลุยเลยดีกว่า กด ปุ่มแล้ว
Did you really read it all? Please again if you are ready to.
โอ้โหโอ้ย
โอ้ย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 
เอ้ย อะไรเนี่ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ตกใจ
โอ้ยเฮียยาเฮียอะไรเนี่ยอ้า
เอ้ย ไซโกอยู่ไหน
Wake up Attack by pirate ship.
ไซโกะอยู่ไหน
They should be weapon
ไซโกะอยู่ไหนอะ
เปิดกล่องเปิดกล่องหาอาวุธ
เปิดกล่องหาอาวุธเหรอ เดี๋ยวตอนนี้ผมมองไม่เห็นตัวไซโกะนะครับ เปิดกล่องหาอาวุธเหรอแล้วข้างนอกทำไมมีเสียงระเบิดด้วยวะไม่เข้าใจ
ไม่รู้เก็บทุกอย่างที่เก็บได้ในกล่องมา
ไม่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นตัวไซโกะเลยว่ะ
ก็เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน
มันบั๊กก่อนหรือว่าอะไรวะ
มันไม่มันเป็นยาตอนนี้มันบอกว่าตอนนี้เราโดนโจรสลัดโจมตีอยู่
อ๋อโอ้โหแล้วข้างนอกมีเสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลย ใส่ชุดเกราะแล้วใส่ชุดเกราะแล้ว โอ้โอ้ใส่หมวกแล้วไม่มีรองเท้ามีดาบมีดาบ พร้อมแล้วนะไซโกะ เอ้ยนี่ไงเอ้ยกางเกงมีแล้วเอ้ยธนูธนูธนู มีอะไรอีกวะไก่รองเท้าเอาไป มีอะไรอีกวะ ดาบไม้เอามาไหมเฮ้ย damage 5โอเค damage 5ไซโกะได้ดาบอะไรไปยัง
ได้แล้วได้แล้วมาออกนี้ตรงนี้
เอาข้างไหนอะ
อย่างนี้
มองไม่เห็นตัวไซโกะอะ โอเคออกมาข้างหน้าแล้วอะ
ยังไม่เห็นจริงๆเหรอ
เออยังไม่เห็นเลย รู้แต่ว่าแม่งฝั่งนู้นแม่งยิง TNT มาตลอดเลย
โอ้โอ้อ้าว
ไซโกะอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้าคุณเนี่ย
เฮ้ยผมมองไม่เห็นว่ะผมขอออกเซิร์ฟเวอร์เข้าใหม่ก่อนแป๊บ โอเคเห็นไซโกะแล้วครับ
We under track เราไปไงต่อเนี่ย
ทำไมมันต้องยิงเราด้วยวะไม่เข้าใจอุ้ย
ก็มันเป็นเรือโจรสลัดอ่ะ
อุ้ยแล้วเราทำไงอะทีเนี้ย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนมานี้ไม่รู้ต้องดูก่อน
ปะ ขึ้นไปข้างบนก่อน
มีสวิตช์มี NPC
เฮ้ย NPC ช่วยอะไรกูได้บ้างเนี่ย
เรา อันนี้ของแรก เนื้อซอมบี้2ชิ้นกระดูก2ชิ้นได้ดาบหินกระดูก2อันได้สเต็กอันหนึ่ง
เอา กระดูก2อันได้สเต็กอันหนึ่งเอากระดูก2อันไปแลกก่อน
อีกคลิกดู
แลกยังไงเหรอ
ก็เอากระดูกใส่ช่องเดี๋ยวก็ได้ นี่สวิตช์อะไรวะ
ใส่ช่องไหนวะอ๋อคลิกขวาที่ NPC เอากระดูก2อัน ไหนวะกระดูก2อัน กระดูก2อันได้สเต็กอันหนึ่ง แลกแม่งให้หมดเลยเอาเนื้อมากิน
เฮียเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
ได้ดาบหินอันนี้คืออะไรเนี่ย ดาบหินโอเค จะไปไหนกันต่อ
หาทางไปอยู่
โจรสลัดแม่งยิงอย่างเดียวเลยใส่กดลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับลงไปใต้เรือก่อนครับ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย
เดี๋ยวหยิบหนังสืออ่านแป๊บนึง
โดดลงน้ำแล้วไปบู๊กับมันเลยเปล่าเอาไง เฮ้ยรู้แล้วไซโกะเราต้องหาเรือว่ะ
นี่คืออะไรอ่ะเนี่ย
ไหน ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาตกแต่งให้สวยเปล่าเราจะโดดลงน้ำ
คือมันไม่ได้ให้เราโดดไม่ใช่หรอเอ้ยมันให้เราโดดไปวะเราคงต้องโดดไปวะ
นั่นไงมันมีบันไดอยู่ฝั่งนู้นอะ
เจโรนิโม
ไปแล้วไซโกะเปิดแล้วก็ตามครับไปแล้วหูข้างล่างน้ำลึกมาก ระวังระเบิดด้วยแล้วกัน ขึ้นไปบู๊แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บว่ะ โอ้โดนTNT เจ็บมากมองตรงโอ้โห
เตรียมดาบให้พร้อม
โอ้โห
We under attack
โอ้โหตาย เฉยไปเกิดไหนวะเนี่ย โอ้มาเกิดในบ้านเลยโอเคของยังอยู่โชคดีไปครับ เซโกอยู่ฝั่งนู้นแล้วเหรอ
อยู่แล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวตามไป โอ้ย
เฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย
ระเบิดแม่งแรงมาก
I will wreck you little shit down.
ไปแล้ว
Yes.
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
Just like pilot.
ดำน้ำดำน้ำไซโกอยู่ข้างบนแล้วเหรอ ไซโก
สู้อยู่
อุ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดดำน้ำดำน้ำหลบระเบิดอยู่อู้ หู มึงเกรงใจกูบ้างเถอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกรงใจกูบ้างเถอะ
ฆ่าตายไปตัวแล้ว
มันเป็น monster ชนิดไหนอะเก่งปะโอ้ยโอ้ย
เหลือเยอะ มันเป็นซอมบี้ใส่ชุดเกราะหนัง
ซอมบี้ใส่ชุดเกราะหนังเหรอเก่งสักแค่ไหนวะ
ตายแล้ว
ตายหมดแล้วเหรอ
มีตัวเดียวเอ้ยเหี้ยมา
เฮ้ยนั่นไง สเกลสเกลสู้ดิสู้ดิครับใส่ชุดอะครับไม่เคยกลัวโจรสลัด อันนี้อะไรอะ Peace Battle when Ready Boss Fight กัปตันฮุกจะไปสู้กับกัปตันเลยเปล่า
เอาจะไปรออะไรอะ
ไปไปไปสู้กับกัปตัน อุ้ยที่ไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหดูของมันดิโอ้โหดูของมันดิธนูบวกอะไรวะเนี่ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตาย
โอ้ย สู้มันดิสู้มันดิโอ้ย โอ้ยเอาว่าเรายังไม่พร้อมสู้กับบอสว่ะตอนนี้อ้าวแล้วเรามาเกิดตรงนี้เหรอเนี่ย สู้มันสู้มันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนดิโอ้ยใจเย็นอุ้ยอุ้ยโอ้โห เกิดที่เดิมปะ
ที่เดิมที่เดิมเร็วเร็วเร็วเข้ามาเลย
สู้มันดิสู้มันสู้ดิ ตายกี่ครั้งก็ไม่กลัวสู้ให้ตายสู้ให้ตายโอ้ยตายแล้วตัวหนึ่งบอสเหรอโอ้โห skeleton ใส่ธนูบวกเชี่ยเนี่ยอุ้ยตายแล้ว โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัด เฮ้ยใครยิงอะไรงง ธนูทำอะไรมันได้ไหมเนี่ย อ้าอ๋อ แม่งจี้ดีว่ะ ไซโกใต้เหรอ
อย่างนานเราจะฆ่ามันได้
อ้าวสรุปไอ้นี่เป็นบอสเหรอ
เออเนี่ยบอส
นี่ไงเข้ามุมแล้วเสร็จ <laughs> โอ้โหเด้งออกมาได้ด้วย อย่ามานะเว้ย โอ้ยนี่ตายกี่รอบไปเนี่ยกับไอ้โจรสลัดไอ้เชี่ยเนี่ย สู้มันโอเคเฮ้ยได้แผ่นเสียงว่ะ
โอ้เยี่ยมาได้แผ่นเสียง
ไซโกะโดนธนูปักที่หัวไหล่หัวเข่า <laughs> โดนธนูปักที่หัวเข่า <laughs> เฮ้ย ได้ของอ่ะเฮ้ยไซโกะได้ดาบบวกโคตรเยอะเลยอ่ะไซโกะได้ปะ
Are you guys okay? ดาบอะไรวะ ไม่ได้ได้แต่ดาบเหล็กอะ
เหรองั้นเอาไป เรามี golden nugget ด้วยอ่ะ
โอ
เอาดาบเหล็กมาให้เราเอาดาบเหล็กมาให้เรา
้ เอาจะเอาดาบเหล็กปะล่ะ
เอาดาบเหล็กมา
จะใช้ธนูกับดาบหินก็ได้
อ้าวไม่ใช่อ้าวไซโกะสรุปได้ดาบเหล็กหรือดาบอะไรมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดาบอะไร
ไม่ได้เหรอ งั้นขอใช้นะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไหวนะ
เดี๋ยวเซตตั้งค่าแป๊บนึง
โอเค ได้โบนมา2ชิ้นเอา
ไปทางไหนต่อวะ
golden nugget มันเอาไปทำอะไรได้อะ
Golden Nugget เอาไว้ craft แต่อยู่นี่คงไม่ได้ craft หรอก
เอาไปปะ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 
ไม่เอาไม่เอา
เพราะว่า
เก็บไว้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 
ก ฎของ
เผื่อได้ใช้
แบบนี้ก็คือห้าม craft ห้ามทุบนั่นเอง
โอเคห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะ
ใช่สำรวจครบแล้วเฮ้ยโอ้โหไซโกะธนูเทพ
โอ้โหเอาละธนูเนี่ยอันเนี้ยกูใช้กูขาธนูขายิง
มา ตอนนี้ผมเป็นตัวแท้งแล้วไซโกะยิงไกลนั่นเองขึ้นไปสำรวจข้างบนได้ปะวะปีนถึงปะวะ
ขึ้นไม่ได้บันไดขาด
ปีนไม่ถึงเว้ย
เฮ้ยน้ำท่วมข้างล่าง
เชดลงไปข้างล่างปะ ลงไม่ได้
มันลงได้ปะล่ะลงไม่ได้โอ้แบบนี้แม่งทำดีว่ะ
ต้องหาทางเปิดวะ ต้องหาทางเปิดนะ แต่อยากจะบอกว่าแมปนี้นี่ทำดีนะ
ใช้ได้ไปทางไหนต่อมา
ช่วยกันสำรวจครับ เอาว่าเราฆ่าบอสได้ตัวหนึ่งแล้วถือว่าเป็นความภูมิใจของพวกเรา ได้ดาบมาด้วย มีอะไร
อ๋อมันบอกให้เรากลับไปที่เรือของเรา
เหรอ
เออ
อ่านหนังสือหรือว่าอะไร
อ่านตรงคอมข้างล่างคอมเมนต์อะ
อ๋อไป จุ๊บ ระหว่างนี้ก็ว่ายน้ำ
ไอ้เหี้ยเรือเราอย่างเล็กเลยเหี้ยเรือแม่งอย่างใหญ่อะ
<laughs> สองคนถล่มคนเป็นกองทัพไอเชี่ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ Adventure Map นี่ทำใช้ได้ ทำดีอยู่
We coming back
กลับมาที่เรือเราแล้ว กัปตันเอลเลอร์ say go get some sleep
Go get some sleep you take us to General
อ๋อให้เราไปนอนครับผม
แล้วเตียงอยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างวะ
เออ มันบอกให้เราไปนอนที่เรือใช่ไหม แบบนี้มันเซ็ตสงสัยจะเป็นตอนกลางคืนหมดเลยนะครับ มีเตียงนอนไหม
เตียงไม่มี
มีเตียงนอนไหม ไม่มีเตียงนอนมีแต่โอ้ย
ว้าว what
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย เฮ้ยไซโกะ
เฮ้ยเรามาถึง เฮ้ย นี่เรานอนแล้วเหรอ We just woke up คือเราตื่นแล้วตอนเนี้ย
เออเราตื่นแล้ว ไซโกะไปกดปุ่มอะไรวะ
ไม่ได้กดนี่ไปเหยียบสวิตช์มาดิ
อ๋อ อ๋อสงสัยจะเป็น
โอเค we just woke up
อ้าวเฮ้ยไซโกะเรือมาถึงฝั่งแล้ว
Welcome to Geno
เจเรโนคือที่ไหนเราก็ไม่รู้
เออ
นะครับกัปตัน บอกว่า
Thank you Stelo
ขอบคุณสเตลโลที่อะไรวะเลส เฮีย
Let's hear why my friend Gomez มันบอกให้ไปหา town เดี๋ยว
ไปหาเมือง
Haven't you heard the town is overloaded with monster
ระวัง monster ด้วยอะไรประมาณนั้นปะ
โอเค
เฮ้ย
นั่นแหละ
ตัวผมพูดว่ามีใครซ่อนอยู่ที่นี่
What Who is behind you
ไอ้ตกน้ำ กำขึ้นไงวะเนี่ยกู
I have no idea but please stranger save of familiar
ระวังระวัง monster เอ้ยนี่ทางขึ้นเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไซโกะรออยู่แถวนั้นก่อนผมตกเรือ ขึ้นไงเนี่ย
มีทางขึ้นปะล่ะ
มีโอ้เดินไปเดินมาตกเรือเลยกูกำเขิน
อันนี้ห้องอะไรอุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยขึ้นไปไม่ได้ ไซโก้
TP ขึ้นมาดิมางั้นอะ
บ้าเราไม่ได้มีแอดมินไม่มีอะไรเลย งั้นว่าเดี๋ยวหาฝั่งขึ้นก่อนแล้วกันไซโกะรออยู่ตรงนั้นก่อนนะ
รอ อยู่บนเรืออยู่เอ้ยเหี้ยตีซอมบี้ได้ดาบเจ๋ง
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอฝั่งขึ้นแล้วมา เจอฝั่งขึ้นแล้วต้องอ้อมโหอ้อมมาถึงนี่เลยจะอ้อมมาทำไมไกลวะเนี่ย ปะเราจะไปกันต่อเขาบอกให้เราไปหาเมืองใช่ไหม
เย็บ
เยียบ
ก็ไปแล้วนะห้องบ้านนี้เช็คแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยใช่ปะ
General ลิผับเป็นผับวะ มีกล่องมีชุดเกราะเหล็ก มียามีแครอท
นี่ไง NPC เฮ้ยวัดเดย์เฮ้ยนี่ไงมันแลกของได้ด้วยเนื้อซอมบี้แลกปลากระดูกแลกปลาแล้วก็เบียร์แปลว่าอะไรอ่ะ B E E R
ไหนเบียร์
เนี่ยลองเข้ามาเช็คดิกดไปทางขวาเรื่อยๆอ่ะ
คุณเช็คอยู่ผมเช็คไม่ได้
เอาหรองั้นลองเช็คดู ไอ NPC นี่
เบียร์ มันจะทำให้เราตีแรงขึ้น5 วิ
5 วิ
แต่ว่าเราจะติดแบบสถานะอ้วกแตก
เป็นไงวะ
<laughs> ที่แม่งหน้าจอมึนๆสั่นๆอะ
อ๋อโอ้ยไม่เอาอะ
7 วิอะไม่ work ว่ะ
เอามาเพื่ออะไรวะเอาปลาไปไหม
เอ้ยแต่มันตีแรง5 วิเลยนะ
เหรอเอาปลาไปไหม
ปาไม่เอา
มีเนื้อสามันปะไปเถอะ
อ่ะ ไอ้เฮียซอมบี้เคลียร์ทาง
คงไม่ได้หิวอะไรมากมายโอ้ดูซอมบี้ใส่ของดิให้ตายเหอะ อุ้ย3 นัดตาย เฮ้ยไซโกะแม่นดีจังวะ ยิงธนูบ่อยเหรอ
อ่ะโอ้ของตายนะ โอ้ยเฮีย เก็บของก่อน
เฮ้ย เยส ของ drop เต็มเลยว่ะ drop ของมา drop ของมาอุ้ยเนื้อซอมบี้ เดี๋ยวก่อนขอแอบก่อนไซโกะเอากางเกงเอารองเท้าเปล่า
เอามาก็ได้เอาไปใส่ก่อนก็ได้นะตัวแท้งอะ
โอเคโอเค บองละจันบองละจันโอ้โหแม่นอย่างกระจับวาง อุ้ยตรงนี้ทำสวยดีว่ะ drop ของอีกแล้วเก็บลูกธนูไว้เยอะ เฮ้ยเนี่ยรองเท้าไซโกะเอารองเท้าไป อ่ะ
เอามา thank you
เอารองเท้าไปเย้ อ๋อตอนนี้เราก็ได้ของเยอะแล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้มัน map ไม่รี
เชี่ยนี่อะไรวะเนี่ย
เยสเค
โอ้อลังการสะ
แล้วเราต้องไปตรงไหนวะเนี่ย
เราคงต้องเดินตามทางไปก่อนทางนี่ไงบันไดอยู่นู่นไงเห็นปะ
อ่าฮะเอาเป็นว่าเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า เป็นไงลูกธนูเหลือเฟือปะ
40 กว่านัด
เอาไป22 นัดปะ
เอามา
อ่ะข้างหลังนี่ นี่ไง drop อะไรแต่ไซโกะยังไม่มีกางเกงใช่
ยับ
เอาไปเออดีว่ะมีของ drop ด้วยแล้วของดีด้วยนะ เราก็จะได้
มันจะพังไง
เท่าเทียมกับ monster ด้วยเฮ้ย เฮ้ย
Watch out
ระวังโอ้ยโอ้โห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 ยตัวผมแม่งพูดว่า watch out
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแมงมุมพิษโอ้โหยโอ้โหยอยู่ดีๆระเบิดแมงมุมมาไงโอ้ย โอ้ยโดนพิษโอ้ย คุณตายไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยด่านแม่งดักโคตรโหด <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
ไอ้เหี้ย This is a trap fucking trap
มันเป็นกับดักนะครับเราต้องคอยอ่านสิ่งที่ตัวเราพูดแล้วก็ NPC พูดให้ดีๆนะครับ อุ้ย
นี่แหละ
อะไรวะเนี่ย
ไปต่อไปต่อ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยไปเด้ไอ้ยะ ตาย ได้เหล็กมาอันหนึ่ง รองเท้า เอ้ยเชด ดาบนี่ไซโกะดาบรองเท้าดาบกางเกง
มีแล้วมีแล้ว
มันจะพังแล้วอะดิของพวกเนี้ย
ก็เก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ไปง่ายเฮียมันต้องมีเฮียอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะ
เออว่ะระวัง
ตัวแทงวิ่งไปดิ
ระวังระวังเอ้ยลงมาลงมาสู้กันลงมาสู้กันแบบลูกผู้ชาย ลูกผู้ชาย เนื้อไก่ โอเคไปต่อครับ
หลอน
แถวนี้ก็มืดพอตัวนะ
มีทางไปต่อมีทางลงไปข้างล่างจะไปเช็คว่าตรงนั้นมีประตูด้วย
เราจะลงไปข้างล่างหรือจะไปข้างตรงนี้ก่อน
ลงไปเช็คก่อนดีกว่า
โอเคไป เอ้ยแล้วเราจะปีนกลับขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ก็นี่ไงมีบันไดอยู่
อ๋อ
I hope so
ดูเหมือนว่า 1.4.6 จะเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนมีอะไรอะตรงนี้มืดมากนะครับโอ้ย
อุ้ยเฮียตัวเฮียเลยเนี่ยอ้า
โอ้ย สู้ได้เปล่า อ๋อเฮ้ยข้างในข้างในใครอะมิตรหรือศัตรูวะเฮ้ยนี่มันยกแคทนี่หว่า
ใช่เหรอไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย เอ้ยหน้าเหมือนกันเลยลงไปข้างล่างเลยนะ มีหนวด เฮ้ยข้างในมี golden nugget ยิงยิง ยิง มีหนวดเหมือนกันด้วยแต่ใส่หมวกคนละอย่าง ยิงมันยิงยิงยิงจะตายให้ไหมน่ะถ้าไม่ตายก็ปล่อยมันไป
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ลงไปสู้แล้วเหรอขอขยี้ตาแป๊บ
ตายละ
drop อะไรปะ
ตบแต่ดาบ
drop อะไร drop ดีปะ
โอ้เหมือนของเราเลย
โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ลงไปช่วยขยี้ตาอยู่คันตา
ข้างในมีอะไรปะเช็คอะไรฮะ
ไม่มีละมี golden nugget หนึ่งอัน
ปะขึ้น
ขึ้นแล้วก็จะไปต่อนี่เองนะครับ
ไอ้แมปนี้แม่งน่าทำให้จบว่ะมัน
เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไปหาไปขุดมาจากไหนเนี่ยอยากรู้
เอามาจากฝรั่ง
อ๋อ
มันเป็นคนที่ cast Minecraft แล้วเป็นไอดอลเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
แต่อยากจะบอกว่าผมไม่เคยดูนะเอ้ยตัวเชี่ยนะโอ้โหเอ้ยจะตายแล้วลบหน่อยลบหน่อยลบลบลบ พักกินอาหารแป๊บครับ กินไก่เดี๋ยว ตัวกินไก่ โอเคมีธนูอะไร drop เต็มไปหมดเลย
เนื้อซอมบี้กระดูกมีค่าเก็บไว้
สามารถเอาไปแลกอาหารได้นะครับ เฮ้ยสู้เปล่าสู้เปล่าอุ้ย อุ้ยไซโกะเจอเมืองแล้วว่ะเดินมาอีกนิดนึงเจอเมืองแล้ว
เยี่ยมอุ้ยชุดเกาะ
อุ้ยได้ชุดเกราะ เปลี่ยนชุดเกราะก่อน
คิวเกาะไปใส่เลยเกาะเหล็ก
โอเค thank you จะเหลือเท่าไหร่วะ
เกาะนี้กาก อู้เจอเมืองแล้ว
ว้าว item ตอนนี้เราก็เต็มตัวพอสมควรนะครับ Say hero come here เฮ้ยฮีโร่มานี่แล้วฉันอยู่ใน hall ของเมืองนี้ ไปเราไปหา hall ของเมืองนี้ก่อน
Town Hall เออ
โอ้ยไอเชี่ยมีคนดักซุ่มด้วย ขนาดในเมืองยังมี monster อีกเหรอเนี่ยโอ้ ประเด็นคือ hall อยู่ไหนอะ
เดินเดินไปก่อนอาจจะเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นั่นไงเหี้ยใช่หัวมันนั่นอ่ะ
ไหน
โอ้โหโอ้โห
ตัวอะไรวะ
ดู ไอ้เหี้ย
ดู item มันเด้สู้ไงอะ อุ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วอุ้ยตายว่ะสงสัยชุดเกราะไม่ค่อยดีเอา diamond มันมาใช้ดิ อ๋อใส่กบแม่นเหมือนจับวางเยี่ยม เดี๋ยวสู้เองสู้เองเฮ้ยนี่มันซอมบี้น้อยนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยเด็กนรกไอ้สัตว์เอ้ย
ซอมบี้ตัวเล็กเอ้ยหวัดดี โอ้ ทำไมเท่จัง ที่นี่อะไรเนี่ย
อันนี้
What happened here
what happened here
ที่นี่เกิดอะไรขึ้น ตัวผมพูดอย่างนั้นครับ มี
Accent demon far away
อุบัติเหตุเกี่ยวกับปีศาจ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เขาเจอ เขาทำให้เมืองนี้อะไรเกี่ยวกับฝันร้ายวะ อ่านไม่ทัน
Woke up a monster we are มันต้องการความหวังอะเมืองเนี้ยประมาณว่ามันโดนเละ
โดนคำสาปโดน monster ทำร้ายจู่โจมอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับ Storage box นี่คืออะไรอ่ะ
I hear people
เฮ้ย nugget 4 อันแลกหมวก
saying I wish
โอ้โห มีไซโกะมี nugget กี่อันหนึ่งอันในตัวใช่
มีสองอัน
ผมมีอีกอันหนึ่งว่ะ
ก็ขาดอันนึงยังก็ไม่ต้องแลก Sure thing we will be back
อ้าว ไอเช่นนี้แลกอะไรได้บ้างอ่ะ เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย potion กระดูก3เนื้อซอมบี้3แลกเลยครับ เอา potion มาใช้ครับ ได้ 1อัน
เดี๋ยวขออ่านก่อน
เย่เบชมีอะไรอีกไหม Potion of Healing เนื้อซอมบี้9อันอะไรอ่ะ Potion of Regeneration คืออะไรเหรอ
มีเบียร์ ไหนดูดี
Potion อันขวาสุดเลยอ่ะ
เอาออกก่อนดิเดี๋ยวจะดู
อุ้ย เนื้อซอมบี้หลุด เข้าตัวใส่กบไปละ
ขวาสุดเหรอ Potion of Anger หรืออะไร
Potion เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ขวาสุด ไม่ใช่ขวาสุด
มันชื่ออะไรอ่ะ
Potion อะไรวะ เมื่อกี้แรก
Regeneration เหรอ
แลกมาละ
มัน Regen เลือดได้10วิอ่ะ ก็มี Potion of Magnet Magnet โอ้โหเหี้ย
regen เลือดได้ 10วิเหรอ
ใน Vision 25วิ Speed
เยส night vision 25วิเลยวะข้างบนไม่มีอะไรแล้วนะ ขึ้นมาสำรวจแล้ว เอ้ย ยังไม่สุดนี่หว่าเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน เยสชั้นหนังสือ
นี่เอาไปคนละขวดเนี่ย อันนี้ยาดี
มีโต๊ะครับ ข้างบนมีกล่องวะ เยสไซโกะ
มีอะไรวะ
ไซโกะมาดูดิ
ดูดิ ไหนไหนอะไรยังไง
มาเปิดกล่องนี้เปิด
โอ้ของกาก <laughs> ชุดทองไงชุดทองมันกากมาก
กำอะไรอ่ะ ชุดทองมันไม่ทนนี่หว่าลืม
ก็เอากากอะมันคือมันกาก <laughs> ใส่เลยใส่เลยเอายาไปขวดนึงเอาให้มา
ผมใส่นะใส่เล่น โอเค thank you มา
I give you a power
yeah เอาชุดเกราะเก็บไปก่อนเฮ้ยใส่หมวกนี้ดีกว่า yeah อันนี้ทิ้งไปเกะกะหมวกหนังแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆช่วยได้นิดนึงนะ ตอนนี้เกราะเราก็เต็มตัวแล้วเราพร้อมบรูซเสมอนะฮะ
ลงมาข้างล่าง
ไปต่อไป
โอ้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 
แล้วเราจะเข้าไปบนฮอลล์ของเมืองนี้เลยปะ
สำรวจ
โอ้โหดูมันสร้างโคตรอลังเลย
บ้านนะครับ
มีอะไรปะ
ไอ้เหี้ยเนื้อซอมบี้แม่งเหมือนเงินในเกมเนี้ย
เออ จริงครับเนื้อซอมบี้นี่เอาไปแลกของได้เลยครับ มันก็ดีไปอีกแบบนะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรคือกฎของเกมนี้เขาบอกว่าห้าม
อืม โง่สุดไม่มีอะไร
craft เลยใช่ไหม
เย็บ
เฮ้ยดาบเฮ้ยเชด ดาบ damage 9 ถึง 14เอาเหมือนกันนี่หว่าอ๋อแต่ว่ามันยังไม่พัง
ข้างล่างซอมบี้บานเลย
ไม่เป็นไร ไปเก็บตังค์กันอย่า <laughs> วู้ สู้ ได้มาหนึ่งอัน
วะ สงสัยต้องเดินเข้าปราสาทวะจะสำรวจก่อนปะล่ะ
ไปต่อ จะสำรวจเหรอลองหา item เก็บแถวๆนี้ก่อนค่อยเดินเข้าปราสาทก็ได้
วะ
นี่ผมกะ cast แบบเป็นชั่วโมงเอ้ยเยสได้รองเท้า diamond ไซโกโดนอะไร
เอาวะสงใจ
นี่กะ cast แบบเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยคลิปเดียวเอายาวๆอะไรประมาณนี้
ก็แมปมันดี
เออเฮ้ยมีกล่องเพลงให้ใส่ว่ะ แถวนี้มีพวกซีดีเพลงอะไรไหม Potion of Strength ใส่แล้วกินแล้วแข็งแกร่งขึ้นเหรออึดขึ้นปะ
มีหนังสือมีอึดขึ้นอึดขึ้นโอ้เนื้อซอมบี้
เข้าปราสาทเลยดีกว่าไหมมีอะไรให้สำรวจอีกปะ
เข้าเลยก็ได้ปะ
เออ ไม่มีละ
มันจริงอันนี้ไปดีกว่า
สนุกสนุกสนุก
ลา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 เอาเหี้ยตัน
เข้าปราสาทแล้วเข้าปราสาทแล้ว โอ้โหดูดิทำโคตรอลังเลยว่ะ
Wrath of the Fallen ไอ้เหี้ย
จำแมปนี้ไหมครับ Wrath of the Fallen ครับ
ใครอยากได้ก็เดี๋ยวคอยไปแปะที่ description อีกทีนึง
โอเค มันเข้ายังไง
วันนี้กูต้องปีนบันไดขึ้นไปเหรอวะ
มันมีปุ่มให้กดอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรไหมข้างหลัง
เดี๋ยวนะ ไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
คือสวิตช์มันสับลงขึ้นอันลงอัน
ลงอันขึ้นอัน
งั้นเดี๋ยวสลับ
เป็นปริศนาแล้วเนี่ย แล้วต้อง
ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
กดปุ่มอะไรได้บ้างเนี่ย กดปุ่มอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวขอลองปีนขึ้นไปสุดก่อน ไม่มีอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงอะไรวะ ไซโกะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
ไม่มีนะ
เรามาดูด้านขวาเฮ้ยไซโกะตรงนี้ปีนเข้าได้ว่ะ
ไหนอย่างเงี้ยเหรอ เข้าไง
ปีนเข้าได้วะ